สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับและนี่คือคลิปทำบุญ EP.1 ครับหลังจากคลิปที่แล้วครับทำบุญ ep.0 ของเราไปเปิดบัญชีขึ้นมาครับเพื่อให้คนได้ร่วมทำบุญในการโอนเงินมาที่บัญชีนะครับเพื่อนำเงินทั้งหมดเนี่ยไปบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตครับผมเรามาดูกันครับว่าได้เงินมาเท่าไหร่และมีใครโอนเข้ามาบ้างครับนี่คนแรกเลยครับคุณศิริภาคครับโอนมาหนึ่งร้อยบาทครับอ่ามาดูที่คนต่อมาครับคุณโอ๊ตมันติมีเดียนะครับผมโอนเข้ามาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีนี่ครับคุณเข้าฟ่างครับโอนเข้ามาทั้งหมดสองร้อยบาทนี่นะครับจากเว็บเวบี้ยังครับโอนมาทั้งหมดโอ้ สองพัน บาทครับโอ้โหครับและนี่ครับจากคุณแฮมแดนนะครับทำบุญมาสองร้อยสิบบาทครับผมอ๋อ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งครับสำหรับคนที่ร่วมทำบุญแล้วก็แจ้งโอนมาครับแต่เราจะไปอัปเดตสมุดกันครับว่าทั้งหมดตอนนี้มีเงินเท่าไหร่แล้วครับไปดูกันเลยวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคมครับเป็นวันก่อนที่เราจะเอาเงินทั้งหมดไปบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตครับบัญชีมี ห้าพัน บาทนะครับ เราจะมาอัปเดตสมุดบัญชีกันมาดูว่ามียอดเท่าไหร่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ธนาคารกสิกรไทย ขอต้อนรับเข้าสู่บริการรับฝากเงินสด่และเช็คเร่งด่วน
นี ตอนนี้มีเงิน แปดพันห้าร้อยสิบสี่ บาทนะครับเราจะถอนเงินทั้งหมดนี้นะครับเอาไปบริจาคกันไปเลยครับถอนเงินนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทโอเคครับ ขอบคุณครับผมถอนตังมาทั้งหมด แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเหลือติ่งไว้ สิบสี่ บาทนะครับเราจะเอาเงินทั้งหมดนี้ไปให้น้องๆสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตกันครับผม วันนี้เราจะออกไปบริจาคกันแล้วครับผมนี่นี่เป็นของที่เราจะนำไปบริจาคกันมีทั้งของเล่นครับแล้วก็ตุ๊กตาเอออันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็รวมกับเงินบริจาคจากพวกเรานะครับแล้วก็จากทางบ้านไปที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตพร้อมยังพร้อมไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตนะครับเด็กที่นี่ครับเป็นเด็กที่มาจากครอบครัวที่มีปัญหาถูกทิ้งตามโรงพยาบาล
ครับผม
หรือเด็กที่พ่อแม่ทะเลาะกันหรือยากจนเนี้ยน้องๆเขาจะมาอยู่ที่นี่นะครับวันนี้เราก็ถือโอกาสนะครับนำเงินบริจาคจากทางบ้านแล้วก็จากพวกเราเองอ่าแล้วก็ของเล่นต่างๆมาให้น้องกันในวันนี้ครับผม
ของเล่นตา ไปอย่ารอช้าเราไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยดีกว่าครับผม เป็นไงบ้างครับกับการมาทำบุญที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตในวันนี้นะครับถ้าชอบใจฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมและสถานที่ในครั้งต่อไปนะครับเราจะไปทำบุญที่ไหนครับ
บ้านใต้มุ้งฟ้านะครับเป็นบ้านเกี่ยวกับสุนัขที่มีอยู่มากมายเลยนะครับพวกเราจะยกพลไปที่นั่นวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ
นี่ครับสำหรับใครที่จะร่วมบริจาคให้กับน้องหมานะครับอย่าลืมครับนี่เลขที่บัญชีครับ เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สี่ ห้า ครับชื่อบัญชีนายกฤษ บุญยลังนะครับผมธนาคารกสิกรไทยครับผมสามารถโอนเข้ามาได้ครับเงินทั้งหมดนะครับรวมกับพวกเรา ห้าพัน บาทจะนำไปให้กับบ้านใต้มุ้งฟ้าครับเพื่อบริจาคให้น้องหมานะครับทุกคนร่วมทำบุญกันได้ครับแค่แชร์คลิปนี้ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืม
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs>